สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Better Trade รายการที่จะช่วยคุณผู้ชมนั้นสามารถเลือกหุ้นให้ถูกตัว ถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม efin smart portal และดิฉันสรวณีพรหมเสนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ นอกจากนี้ค่ะสำหรับเนื้อหาในวันนี้ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็ต้องมีกูรูอีกท่านหนึ่งที่จะมาช่วยพูดคุยเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมดังกล่าวนะคะ ขอต้อนรับคุณวชิรเมษฐ์ ธเนษสถิตพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรื่องเข้มข้นเลย
เข้มข้นเลยพี่เมธ
เออ นั่นน่ะสิจริงๆแล้ววันนี้เราก็จริงมีคนถามเยอะมากนะครับ
อืม
แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีประเด็นที่ได้รับความนิยมกันเกี่ยวกับเรื่องคำว่า robot trade อ่า algorithm trading system trade คนก็จะสงสัยมากว่า
อื ม
เอ๊ะ
ค่ะ
ไอ้สามตัวนี้จริงๆแล้วมันคืออะไร จริงๆแล้วมันมันเหมือนกันเลยครับน้องเมย์ครับอ่ามันเหมือนกันมาก จริงๆพี่เรียกที่พี่เรียกมันอันเดียวนะ แต่ก่อนพี่เรียกคำว่าพี่ใช้คำว่า system trade
System Trade
อ่าส่วนตัวพี่นะครับพี่เรียกแบบนี้แต่ว่าบางคนที่ก็เรียกคำว่า
ค่ะ
robot trade เพราะว่ามันมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาในวงการหลักทรัพย์
อืม
โดยโบรกเกอร์ใดโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็เลยเรียกติดปากกันนะส่วนทางโปรแกรมในเครือเราที่ใช้ชื่อว่า i two trade เนี่ยนะครับ i two trade Plus เนี่ยก็มีความสามารถที่เรียกว่า auto trade
Auto Trade
คราวนี้คนก็จะงงเลยว่าเฮ้ยไอไอ system trade ก็ดีไอ auto trade ก็ดีเนี่ยเฮ้ยมันต่างกันยังไงเนาะ
อืม อ๋อใช่ค่ะพี่เมธอย่างนี้โอ้โหชื่อเรียกก็ว่ามันซับซ้อนแล้วนะคะ
ซับซ้อนเลย
วิธีการใช้งานอยากให้พี่เมธแบบว่าได้แบ่งเป็นรายละเอียดแล้วก็อาจจะมีเทคนิคการจำซะหน่อย
เออว่าเราเราแยกกันยังไงนะอ่า
อืม ใช่ค่ะ
เราต้องอธิบายคำว่า system trade ก่อน system trade หรือว่าไอ้ robot trade หรือ algorithm trading นะก่อนว่ามันแตกต่างกับ auto trade ยังไง
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอโม้เกี่ยวกับโปรแกรมในเครือเราสักนิดหนึ่งนะครับโปรแกรมในเครือเราก็จะมีด้วยกันอยู่สามคอนเซปต์นะครับ
ได้เลยค่ะ
คอนเซปต์แรกก็คือโปรแกรม
ค่ะ
algorithm trading นะครับ ซึ่งทำได้ในโปรแกรม
ค่ะ
Smart Portal ที่รวมกับ i two trade ในอนาคตนะ
อืม
นะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับก็เป็นในส่วนของ auto trade
Auto Trade ค่ะ
ที่ทำได้ใน i two trade Plus ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามนะครับก็คือว่าตัว
ค่ะ
easy trade จะคีย์ซื้อขายง่ายๆ บนโปรแกรมที่อยู่บน mobile
Mobile
เราตั้งใจจะมีสามคอนเซปต์
ค่ะ
คราวนี้ไอ้ส่วนสามคอนเซปต์เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงนะ เอาแค่สองตัวให้รอดก่อน ก็คือ
ได้ค่ะ
ไอ้ตัวที่เราพูดถึง algorithm trading หรือว่าพี่เองถนัดเรียกว่า
ค่ะ
system trade นะ system trade กับ
System Trade
auto trade แตกต่างกันยังไงอ่านะครับ
ค่ะ อืม
ก็อธิบายอย่างนี้ก่อน auto trade คือการส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติ
อัตโนมัติ auto อัตโนมัติ
auto อัตโนมัติ ก็คือว่าแทนที่คนเราจะต้องมานั่งคีย์คำสั่งเองใช่ไหมกรอกว่าซื้อหุ้น
ค่ะ
A หนึ่งร้อย หุ้นที่ราคาเท่านี้ เราต้องกรอกเองทุกวันเนี่ย
อืม ค่ะ
เราอาจจะใช้วิธีให้คอมพิวเตอร์มันจำไว้ แล้วมันส่งคำสั่งแทนเราทุกวัน
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นการประหยัดเวลาถูกไหม
อืม ค่ะ
อ่าแต่ว่าถ้าเราพูดถึง System Trade
System Trade
อ่า System Trade เนี่ยกว่าจะมาเป็น System Trade ได้เนี่ยเราต้องรู้จัก การหาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์ก่อน
ความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์
อ่าความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์เป็นอย่างไรอย่างอย่างถ้าเราพูดกันในวงการหุ้นก็คือว่า
อืม
มันจะต้องมีวิธีที่ลงลงทุนแล้วให้ได้กำไรมันต้องเหมือนเป็นเคล็ดลับเหมือนเป็นสูตรอะไรเงี้ย
เหมือนเป็นทริค
เหมือนเป็นทริค
อืม
เราเรานึกถึงอย่างนี้ ถ้าจะอธิบายให้นักนักลงทุนรู้เหมือนว่า เวลาเราเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่กับเพื่อนเนี่ยเราจะต้องมีเคล็ดลับว่าถ้าเราเล่นอย่างนี้เราชนะทุกที
อ่า
เออเหมือนมันรู้สูตรโกงเกมน้องเมย์เคยเล่นเกมคอนท่าไหม
ค่ะ อ๋อ
ไม่เคยใช่ไหม
เป็นยังไงคะ
ไอ้คอนท่ามันจะเป็นเกมแบบยิง
อุ๊ย
ไม่เล่นเลย
ความรุนแรงงั้นไม่เหมาะกับหนูค่ะพี่เมธไม่เหมาะจริงๆจริงๆสวยๆ
เราต้องสวยๆนิดนึง สวยๆนิดนึงเช่นเกมอะไรบ้างวะสวยๆเหมาะกับเราเนี่ย
ค่ะ <laughs>
เออยังคิดอยู่นะ
ค่ะ
เออแต่ว่าน้องเมย์เคยเล่นเกมนับเลขไหม
อ่าเคยค่ะ
นับเลขนับเลขปกติเขาจะให้โควต้าในการสมมติพี่นับหนึ่งน้องเมย์ก็นับได้สอง
อืม
สาม สี่ห้ามห้ามเกินสาม
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยนะเป็นต้นพี่ก็จะรู้สูตรว่าอ๋อวิธีการเล่นเกมนี้ให้ชนะนะต้องนับยังไง อย่างสมมุติถ้าเราเล่นกับน้องเมย์เนี่ยถ้าพี่ เป็นคนเริ่มต้นก่อนนะ
อืม
ถ้าพี่ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะพี่จะเป็นคนชนะเสมอถ้าลงท้ายด้วยสิบนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเช่นเดี๋ยวเราเราต่อกันนะ
ได้ได้ได้
อ่าพี่เริ่มหนึ่งน้องเมย์
สองสาม
อ่าพี่สี่ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า
สิบ
เออมาแสดงว่าอย่างเงี้ยยังไงน้องเมย์ก็ต้องลงสิบถือว่าคนที่ลงสิบแพ้เกมนี้อ่าคนที่ลงสิบแพ้
แพ้อืมอืม
ไม่ว่าจะเริ่มใหม่กี่ทีแต่ถ้าพี่เริ่มหนึ่งอีกทีหนึ่งน้องเมย์ก็แพ้อยู่ดีพี่เริ่มก่อนนะหนึ่งอ่า
สองสามสี่
ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า
เห็นไหมสิบ
<laughs> เอออย่างเงี้ยมันก็คือมันจะมีสูตรชนะของมันอยู่
อืม
การลงทุนเนี่ยมันก็จะมีสูตรชนะของมันอยู่
ค่ะ
นะครับซึ่ง การจะเป็น System Trade ได้หัวใจแรกของมันคือการหาสูตรชนะก่อน
หาสูตรชนะก่อน
อ่าหาสูตรชนะซึ่งการจะหาสูตรชนะเนี่ยอาจจะต้องจำเป็นใช้โปรแกรมในเครือเราอย่างเช่นใช้ตัว Smart Portal
ค่ะ
นะครับในการหาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์ช่วยซูมไปที่โปรแกรมเราสักนิดหนึ่งอ่าเข้าไปในที่โปรแกรมเราสักหน่อยหนึ่งนะครับในส่วนของโปรแกรมถ้าเกิดเราพูดถึงการหาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์ในโปรแกรม Smart Portal ก็จะอารมณ์ประมาณพวก Simulate Indicator
อืม
คือเราสมมติเราอยู่ที่หน้ากราฟอย่างเงี้ยเรากดเครื่องหมายบวกอย่างเงี้ย ไปที่หมวด Add Indicator to Active Panel นั่นนะครับจะมีหมวดที่เขียนว่า
ค่ะ
Simulate Indicator อยู่ ใน Simulate Indicator เนี่ยก็จะมี Simulate มากมายเลย พี่ก็ยกตัวอย่าง Simulate มาตัวหนึ่งอ่าให้ดูมันก็จะเป็นสูตรซื้อขายไหมซื้อขายซื้อขายซื้อขายเงี้ย ประเด็นก็คือว่าซื้อขายเงี้ยแล้วมันได้กำไรไหมนะ เราก็ทำการทดสอบ ปึ๊บมันก็อ๋อชนะแปดครั้ง แพ้เจ็ดครั้งได้กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์
อู้
ขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ เล่นไปเล่นมาสุดท้ายได้กำไรนะ อ่าสมมติอันนี้ก็คือหมายความว่าอ๋อมันแอบมีความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์อยู่นะเนี่ย
โอ้ อืม
ไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ว่าเล่นระยะยาวแล้วถูกมากกว่าผิดกำไรมากกว่าขาดทุน อารมณ์ประมาณนี้เหมือน
อืม ก็คือเป็นสูตรสำเร็จ
อ่าซึ่งซึ่งในการหายากมากนะบอกงี้ก่อน
ค่ะ
เราก็ต้องมีโปรแกรมในการเข้าไปหาเอ๊ะใช้สูตรไหนดีนะ อ่า
อืม
ซึ่งคนที่จะทำ System Trade ได้ต้องเจอสูตรนี้ก่อน
ค่ะ
อ่าซึ่งสูตรนี้ก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปหมายความว่ามันไม่ได้ทำให้เราได้กำไรตลอดเวลา ไม่ได้ทำให้เราแม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่เพียงว่ามันอาจจะขาดทุนระยะสั้น แต่ว่าเราอาจจะได้กำไรระยะยาว มันเหมือนกับการถือหุ้นตัวหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเวลาเราถือหุ้นตัวหนึ่งมันก็จะมีช่วงที่ราคามันแย่ๆบ้างอ่าถูกไหม
อ๋อ
แล้วก็มีช่วงที่มันได้กำไรบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วระยะยาวหุ้นตัวนี้จะกลับมาทำกำไรให้เรานะ
ค่ะ
การที่เราเจอความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์นะครับมันก็ทำให้เราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับจะมั่นใจในเป้าหมายระยะยาวได้มากขึ้นว่าอ๋อถ้าเราเจอสูตรความได้เปรียบเนี่ยถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะชนะ
อืมมันก็ให้เราเหมือนกับลองใจตัวเครื่องมือไปด้วยว่าเฮ้ยถึงแม้ว่าระยะสั้นเราสามารถรับความเสี่ยงได้ไหมถ้ามันถึงจุดที่เราขาดทุนแต่ว่าถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆในระยะยาวเอ้ยโปรแกรมนี้สูตรนี้มันให้ผลดีกับเรานะ
อ่า อ่า อ่าใช่ไหมเพราะงั้น
อืมค่ะ
System Trade มันต้องมันต้องหาตรงนี้ให้เจอก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอหาตรงนี้เจอแล้ว เราอาจจะใช้วิธีการอย่างนี้นะคำว่าคำว่า System Trade เนี่ยไม่ได้หมายความว่าน้องเมย์จะต้องใช้ให้คอมพิวเตอร์ซื้อขายแทนเราตลอดเวลา หมายความว่าน้องเมย์จะมาคีย์เองก็ได้ ถูกไหมก็คือตื่นเช้ามาคีย์เองก็ได้ก็เรียกเรียกเรียกเป็น
อืมค่ะ อืม
System Trade ได้อ่า
อืม
แต่เพียงแค่ว่าไหนๆแล้วเรารู้สูตรที่มันซื้อขายตายตัวแล้ว
ค่ะ
ให้คอมพิวเตอร์มันทำให้อัตโนมัติไหม
อ๋อ
ก็เลยเกิดการส่งคำสั่งอัตโนมัติเรียกว่า Auto Trade
ขึ้นมา
ขึ้นมาซึ่ง Auto Trade ที่ต่อท้ายอยู่ไหมหาหาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์เจอก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วให้มันทำคำสั่งอัตโนมัติ
อืม
อ่า แต่ว่าโปรแกรม
อืม
ไอ ทู Trade ที่เราจะโม้กันวันนี้
ค่ะ
มันทำได้แค่ การส่งคำสั่งแบบอัตโนมัติ
โอเค
แต่ค้นหาความได้เปรียบไม่ได้นะ
ไม่ได้อ๋อ
อ่าโปรแกรมไอ ทู Trade เนี่ยหาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์ไม่ได้
ค่ะ
แต่ส่งคำสั่งอัตโนมัติได้
ตรงข้ามกับตัว Portal
อ่า
Simulate
อ่า
ที่แบบว่าโอ้โห
หาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์ได้แต่ส่งคำสั่งอัตโนมัติไม่ได้
อืม โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นจึงต้องเอาสองโปรแกรมนี้
อ่า รวมกัน
มาใช้ร่วมกัน
อ่าใช่ซึ่งซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีการ sync feature ด้วยนะ
นี่ไง
อ่า
นี่ไง แต่ต้องไม่ในในอนาคตนะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ต้องแบบว่าศึกษาให้ละเอียดทั้งตัวของ Portal ด้วย แล้วก็มาเชื่อมกับตัว i ทู Trade ก่อนด้วย
ใช่ใช่นะครับซึ่งไอตัว
ค่ะ
i ทู Trade เนี่ยก็จะมีโบรกเกอร์ที่ทยอยใช้ได้แหละนะครับเออน่าสนใจว่ามันจะประหยัดเวลามากคราวนี้
อืม ค่ะ
ในการทำพอเราเริ่มใช้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันนะครับเมื่อน้องเมย์เจอความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยน้องเมย์ต้องมีวินัยมากเลยต้องทำตามที่มันสั่งทุกอย่าง
อ้าว
ในเมื่อเราเจอความได้เปรียบแล้วความได้เปรียบอ่าถูกไหมความได้เปรียบเนี่ยมันบอกว่า
อ๋อ
ทำครั้งเนี้มันอาจจะผิดก็ได้นะแต่น้องเมย์ก็อาจจะต้องทำ
ค่ะ ต้องทำเหมือนโปรแกรมเป็นตัวสั่งเราด้วยโดยปริยาย
อ่า ใช่ใช่
อืม
เราไปยืดหยุ่นปรับอะไรมันไม่ได้
อืม
แต่ว่า auto trade เนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ค่ะ
น้องเมย์ปรับยืดหยุ่นมันได้ให้ให้มันทำ auto ตามใจ
ตามใจเรา
ตามใจเราอ่า
อืมอัตโนมัติแบบตามใจฉันนะ
ตามใจฉันนะ
ค่ะ
ซึ่งในระยะยาวไม่รู้ว่าได้กำไรไหมนะ
เฮ้ยอืมอืมอืม
อ่ะแตกต่างกันถูกไหม
ค่ะ
ในระยะยาวไม่รู้ว่าได้กำไรไหมแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราฝีมือดี อ่ามีความยืดหยุ่น
ค่ะ
คือข้อดีของคอมพิวเตอร์เนี่ยคือความแม่นยำแล้วก็มีวินัย
อืม
แต่ว่าต้องเข้าใจคือมันก็จะเป๊ะๆมันก็จะมีความซื่อตรงมาพร้อมกับความซื่อบื้อเล็ก
เฮ้ย เนอะของโปรแกรมแบบว่าในคอมพิวเตอร์
อ่า ในคอมพิวเตอร์แต่แต่มันก็ให้ผลดีระยะยาวเพราะมันมีความเสถียรควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่าคน
อืม อ่าค่ะ
อ่าถูกไหม
อืม
แต่ว่าคนเราเนี่ย ก็อาจจะมีความแม่นยำเฉียบแหลมคมกว่าแต่อาจจะประคองสติไม่ได้ยาวนานอ่าถูกไหม
ไม่ค่อยได้ <laughs> ค่ะ
ก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเพราะงั้น
อืม
คนที่จะเลือกใช้ความสามารถที่ต้องต้องคิดได้ก่อนนะว่าตัวเราจะเป็นแบบไหน
อืม
อ่า เมื่อคิดได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็ ค่อยมาฟังว่าเบรกหน้าเนี่ยนะเราจะใช้มันยังไง
อ๋อ
โอ้
โอเคค่ะโอ้โหแค่เบรกแรกนี่ก็สนุกสนานแล้วนะคะอือหือเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาติดตามกันนะคะว่าจะมีการวิธีการใช้อย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่ก่อนค่ะ
แค่เบรกแรก ใช่ใช่ใช่ ใช่
พบกับเครื่องมือที่จะช่วยวิเคราะห์การลงทุน ภายใต้แนวคิดลงทุนอย่างไรให้ถูกตัวถูกเวลา ราคาเหมาะสม กับโปรแกรมอัจฉริยะด้านการลงทุน ที่ช่วยเฟ้นหาหุ้นที่ตรงตามความต้องการของนักลงทุนทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเล่นสั้น ถือยาว เก็งกำไร หรือรอปันผล efin smart portal สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ของท่าน หรือ efinancethai ดอท คอม ศูนย์ สอง ห้า สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง
มาเปิดโลกข่าวสารการลงทุนของคุณแบบครบวงจร รายงานข่าวความเคลื่อนไหวของตลาดทุนแบบเรียลไทม์นาทีต่อนาที พร้อมข่าวเจาะลึก Exclusive ในแวดวงการเงินที่มากกว่าใคร รวมทั้ง gossip มันๆกับ สาม คอลัมนิสต์และบทบรรณาธิการที่เจาะลึกวงการหุ้นการเงินแบบถึงแก่น ส่งตรงให้คุณถึงบ้านผ่านหน้าจอโลกออนไลน์ พบกันใน efinancethai ดอท คอม Wisdom Gateway of Investment.
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นหรือลง ถ้าคุณต้องการทราบทุกจังหวะการเคลื่อนไหวของหุ้นที่คุณมี i two trade Plus ตอบโจทย์ได้มากกว่าด้วยฟีเจอร์ที่ครบครัน i two trade Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน
เพิ่งเติมมาหมดเร็วจัง
อาการน้ำมันหมดไวอาจเกิดเพราะ
ลมยางอ่อน
นั่นก็มีส่วน
ผมว่าเครื่องยนต์
นั่นก็อาจจะเกี่ยว
รู้แล้ว น้ำหนักเกิน
คุณมองข้ามอะไรไป หัวจ่ายที่ไม่ได้มาตรฐานทำให้จ่ายน้ำมันไม่ตรง พี ที จึงตรวจสอบหัวจ่ายเป็นประจำ ทุกบาทต้องได้เต็มลิตร พี ที เต็มที่เต็มพลัง
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Better Trade นะคะโอ้โห
ครับ
มาต่อเนื่องกันเลย กำลังมันเลยนะคะ ต่อเนื่องจากเบรกแรก System Trade กับ Auto Trade อืมเข้าใจแล้ว
Auto Trade อ่าเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วแยกกันแล้วคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
เเราจะพูดถึงส่วนของโปรแกรม i ทู Trade ซึ่งทำได้แค่ Auto Trade นะ
ค่ะ
นะเราไปดูตัวโปรแกรมเลยแล้วเข้าโปรแกรมเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ค่ะ
นี่โปรแกรม i ทู Trade Plus ที่ใช้บน พี ซี นะครับอ่าจะใช้บน พี ซี คราวนี้ใครที่ใช้โปรแกรม i ทู Trade Plus ตัวนี้ เราสังเกตโซนด้านล่างนะครับที่ผมวงๆนิดนึงคราวนี้เขาเรียกว่า bar trade ใช่ไหมที่ไว้ส่งส่งคำสั่งซื้อขายน้องเมย์อ่าเผื่อใครจะซื้อจะขายอะไรยังไงก็แล้วแต่
Bar Trade อ่าค่ะ
คราวนี้ ถ้าเราใช้โบรกเกอร์ที่มีความสามารถตรงนี้นะครับอ่า i ทู Trade บางโบรกเกอร์ที่มีความสามารถในการใช้ตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีคำว่า auto trade อยู่ เมื่อเราติ๊กเข้าไปติ๊กถูกตรงนี้ครับน้องเมย์ตึ๊บ
อืม
เจอเงื่อนไขการใช้ระบบ auto trade ก่อน
อ่านทุกบรรทัดนะคะ
อ่านทุกบรรทัดนะคะ
อืม
สรุปให้ง่าย ๆเลยค่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณว่าถ้าท่านใช้ใช้ฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ยเกิดความผิดพลาดเสียหายอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบนะครับ
ค่ะ
ท่านต้องรับผิดชอบด้วยตัวท่านเอง
<laughs> อุ้ย
วิวมากเลยทีเดียวมาวิวมากเลยทีเดียวพอฟังคำนี้เนาะแต่ว่าเราก็จะอธิบายว่าจริงมันมาตรฐานสากลนะครับ
วิวค่ะ <laughs> ค่ะ
จริงๆในโลกเราเนี่ยมีการส่งคำสั่งซื้อขายด้วยระบบอัตโนมัติตรงนี้คือคนไม่ได้คีย์เองคอมพิวเตอร์เป็นคนคีย์ให้เนี่ย
อืม ค่ะ
มีอยู่แล้วนะครับของโลกเรา ซึ่งพี่ๆก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะเหตุการณ์ Black Monday หรืออะไรก็แล้วแต่ละแหละ
อืม
มันก็มันก็มีความเป็นไปได้แหละ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากคนส่วนหนึ่งในการตั้งเงื่อนไขที่ผิด
ค่ะ
เหมือนปัจจุบันก็มีคน คีย์คำสั่งผิดก็มีถูกไหมอ่า
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนกันแต่ว่า auto เนี่ยมันก็จะรักษาวินัยมันยิ่งชีพนะแต่ว่าถ้าเกิดระบบระบบล่ม
อืม
อันนี้ก็เป็นก็เหตุสุดวิสัยอะนะครับซึ่งบ้านเราก็มักจะเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นบ้างก็ก็ยอมรับนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง โปรแกรมนี้ไม่ ไม่รับผิดชอบ
ค่ะ โอเคค่ะ
<laughs> งั้นก่อนใช้ทำใจครับ
<laughs> ทำใจนะคะ
พอทำใจได้ปุ๊บกดคำว่ายอมรับเงื่อนไข
โอ้โห
อ่ายอมรับปุ๊บโอเคแล้วครับพร้อมแล้วครับอ่ามันก็จะมี
อืม
ข้อดีตามมาก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ต้องนั่งคีย์เองแหละ <laughs> เราก็คีย์เองครั้งแรกที่เหลือมันคีย์แทนเรานะครับ
ค่ะ
คราวนี้พอน้องเมติกคำว่า auto เสร็จปั๊บมันก็จะมีเพิ่มอีกแถวหนึ่งขึ้นมาอีกบรรทัดหนึ่งขึ้นมาด้านล่างนะครับอีกแถวหนึ่งเรามาดูที่ช่องทางซ้ายเขาจะเขียนว่า
ค่ะ
order condition
อืม
เมื่อเรามันก็จะมีลูกศรอ่ามันก็จะมีช่องนะครับให้เราเลือกพอคลิกเข้าไปข้างในปั๊บมันจะมีคำว่านี่คือเงื่อนไขที่เราใช้สำหรับการทำ auto อ่ามีอะไรบ้างเช่นมีคำว่า
ค่ะ
last มากกว่าเท่ากับ คือเราจะส่งคำสั่งเมื่อราคา มากราคาล่าสุดอะมากกว่าเท่าไหร่
ค่ะ มากกว่าเท่าไหร่
เช่นน้องเมย์อาจจะซื้อหุ้นปตทไว้ตั้งแต่ราคาสามสิบห้าบาทราคาจอง
อือหือ
พอวันนี้ราคาสามร้อยกว่าบาทแล้วน้องเมย์อาจจะตั้งว่าเฮ้ยถ้าสี่ร้อยน้องเมย์จะขาย
ค่ะ อ๋อ
น้องเมย์ก็ตั้งว่าถ้า last มากกว่าเท่ากับ สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาท
ช่วยส่งคำสั่งขายสี่ร้อยบาทให้ฉันหน่อย
ทันทีเลยนะ
ทันทีเลยนะเมื่อราคาแตะสี่ร้อยปั๊บยิงคำสั่งนี้ออกไปให้เลย
อืม อืมค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นน้องเมย์ก็รวยแย่เลยซื้อซื้อสามสิบห้าบาท
อ๋อ รวยเลยโอ้โหมหาเศรษฐีเลยพี่เมธ <laughs> ค่ะ
เออผุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือนี่คืออันนี้คือ last ใช่ไหมมากกว่าปั๊บแล้วก็ใช้คำว่าน้อยกว่าใช่ไหมก็มีมากกว่ามีน้อยกว่าในกรณีที่
ค่ะ
น้องเมย์คิดว่าถือหุ้นปตทมานานละสี่ร้อยบาท แล้วน้องเมย์คิดว่าน่าจะขึ้นไปถึงหกร้อย
อื้อหือ
แต่คิดในใจว่าเอ๊ะถ้ามันลงเหลือสามร้อยเก้าสิบแปดบาทฉันคงออกแล้วแหละ
<laughs>
<laughs> ทนได้สองบาท
ทนสองบาทพอ <laughs> ค่ะ
เออเออลงสองบาทฉันขายทิ้งดีกว่าว่ะ ก็ตั้งว่า last หุ้นปตทเนี่ยถ้าน้อยกว่าสามร้อยเก้าสิบแปดบาทเนี่ยขายให้ฉันหน่อย
ค่ะ อืม
อ่าเป็นต้นแต่ว่าต้องดูราคาปัจจุบันนะไม่ใช่ราคาปัจจุบันสามร้อยห้าสิบตั้งอย่างนี้นะ <laughs> ถูกไหม
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเหตุที่คนส่วนใหญ่ตั้งเงื่อนไขผิดไงอ่าถ้าถ้าเราตั้งผิดเนี่ย
อืม
มันก็ทำงานให้ทันทีเลยไงเมื่อถึงเงื่อนไขคือมันซื่อตรงไงอย่างที่บอก
ค่ะ อ๋อเพราะฉะนั้นไปดูราคาที่กราฟด้วยนะคะ
อ่าปัจจุบันว่ามันเท่าไหร่
ปัจจุบันนะคะปัจจุบัน now นะคะ now
อ่าซึ่งเงื่อนไขนี้เบสิกใช่ไหมก็คือตั้งตามเงื่อนไขธรรมดา
<laughs> ค่ะ
นะครับส่วนอันล่างเราอาจจะอธิบายทิ้งไว้ก่อนถ้ามีโอกาสอีกเทปหนึ่งเราค่อยมาขยายความ
ค่ะ
มันจะเป็นคำว่า last มากกว่าเท่ากับ เอส เอ็ม เอ แล้วก็ วงเล็บ day หมายความว่า ราคาปัจจุบันมากกว่าหรือเท่ากับ เอส เอ็ม เอ นี่ย่อมาจาก Simple Moving Average
ค่ะ
อ่าวงเล็บ day หมายความว่าอ้างอิงกราฟรายวัน
อืม
อ่าไม่ไม่ใช่กราฟรายนาทีไม่ได้กราฟรายเดือนนะครับเฉพาะกราฟรายวันเท่านั้นอ่านะครับก็ ราคาล่าสุดมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแบบ Simple Moving Average นะ อ่า อันที่สองอ่ายังยังอยู่ในกลุ่มที่สองดีกว่ามันมีมากกว่าก็มีน้อยกว่าอ่าน้อยกว่าเส้น
ค่ะ
เอส เอ็ม เอ
ค่ะ
นะครับวงเล็บ day อ่า ต่อมาครับ ลงมาอีกชุดหนึ่ง ชุดที่สามใช้คำว่า break high
เบรกไฮนะคะ
อ่า break high สังเกตว่า break high จะจะไม่มีคำว่าเท่ากับก็คือว่า last มากกว่า break high
ค่ะ
ก็คือว่า ถ้าเกิดราคาปัจจุบันมากกว่าราคา high ในรอบกี่วัน
อืม
น้องไม่เคยได้ยินช่วงที่น้ำมันลงช่วงที่ผ่านมาว่าตอนนี้ราคาน้ำมันเนี่ยลงต่ำสุดเลยในรอบหกปีไหม
อ่าค่ะ
อ่าประมาณนี้ถ้าเกิดน้องเมย์ตั้งว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันเนี่ยลงต่ำสุดในรอบหกปีเมื่อไหร่นะ
อ๋อ
ให้ซื้อฉันที
อ๋อเหมือนกับว่าเป็นตัวที่เรากำหนดแล้วก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันทำสถิติต่ำสุดเท่าไหร่เท่าไหร่ยังไง
อย่างนี้เป็นต้น อ่าแล้วก็ให้มาส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติให้ฉันที
อืม โอ้โห
เอออะไรเงี้ยนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะ
เราก็แทนที่เราจะไป ต้องนั่งดูมันทุกวันเราก็ไม่ต้องก็ตั้งให้คอมพิวเตอร์มันทำงานแทนเรา
อืม อืมเพราะจริงๆเราอาจจะไม่รู้หรอกว่าเฮ้ยราคาหุ้นตัวนี้มันเคยต่ำสุดทำสถิติเมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรยังไงแต่ว่าตัวโปรแกรมนี้มันรู้ทันที
อ่า อ่า อ่า
ถ้ามันราคาต่ำสุดในรอบสถิติกี่ปีกี่ปีนุบ ทันทีเลย
ใช่อ่าทันทีเลยแต่ว่าอย่างนี้นะครับแต่ละคนก็จะใช้ใช้เป็นเกณฑ์ซื้อเป็นเกณฑ์ขายแตกต่างกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเรียนกันในเทปแต่ว่าเข้าใจก่อนตรงนี้
ค่ะ โอเคค่ะ อืม
นะครับว่าจะมีมากกว่า break high น้อยกว่า break high แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็เป็นมากกว่า break low น้อยกว่า break low
ค่ะ
อ่าก็คือ break break high ก็คือทำราคาสูงสุดจะสลับกันนะก็คือว่า
ค่ะ
ถ้า break low ก็คือว่าต่ำสุดเหมือนเหมือนน้ำมัน ถ้า break high ก็คือว่าสูงสุดเหมือนกับยุคก่อนหน้านี้ราคาทองคำเคยขึ้นไปสูงมา
ค่ะ อ๋อค่ะ
ช่วงนั้นก็ราคาทองคำสูงสุดในรอบสามเดือน
อืม
หรือช่วงที่ผ่านมาที่ราคาทองคำ rebound สูงสุดในรอบสามสัปดาห์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะทำให้มันส่งคำสั่งซื้อขายอัตโนมัติไป
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ยกตัวอย่างสมมติว่าพี่เลือกเป็น large มากกว่า เอส เอ็ม เอ ฟึบตรงช่องถัดมาทางขวามันจะใช้คำว่า period เราคลิกขึ้นไปฟึบโอ้โหตัวเลข
โอ้
เยอะมากอ่าแต่ว่าต้องเลือกทางซ้ายเป็น large มากกว่า เอส เอ็ม เอ วี ก่อนนะอ่าเสร็จแล้วค่อยคลิกช่องหรือน้อยกว่าก็ได้มันก็จะเป็นตัวเลขตัวเลขตรงนี้คืออะไร
ค่ะ
คนที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ได้จำเป็นต้องมีความรู้ด้านกราฟเทคนิคก่อนนะครับอันนี้ก็คือเส้นค่าเฉลี่ย ถ้าเราใช้คำว่า ยี่สิบ หมายความว่าเขาก็จะนำราคาปิดของหุ้น ยี่สิบ วันมาบวกกันแล้วหารด้วย ยี่สิบ
อืมค่ะ
เอาราคา ยี่สิบ วันมาบวกกัน ยี่สิบ วันแล้วหารด้วย ยี่สิบ ได้ค่าเท่าไหร่ อันนั้นแหละคือค่าเฉลี่ยของ ยี่สิบ วัน
ค่ะ
ถ้าน้องเมย์ตั้งว่าถ้าหุ้นราคาปัจจุบันน้อยกว่าราคาเฉลี่ย ยี่สิบ วันขายให้ฉันที เมื่อถึงเงื่อนไขมันก็จะส่งคำสั่งขายให้เรา
อืม อืม
อ่าเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แต่ละคนก็จะมีการตั้งตรงนี้ที่ยืดหยุ่นแตกต่างกันไปตามวิชา ตามความเชื่อ ตามฝีมือ ตามเทคนิคตามฮวงจุ้ยบางคนดูดวงก่อนด้วยแล้วแต่เลย
ค่ะ อืมอ๋อแล้วแต่เลย
อ่ะก็ยืดหยุ่นแตกต่างกันไป
อืม
แตกต่างกับ System Trade นะน้องเมย์
ค่ะ
ถ้า System Trade เนี่ยน้องเมย์หาความได้เปรียบเชิงคณิตศาสตร์เจอแล้วเนี่ยน้องเมย์ไปปรับยืดหยุ่นเองไม่ได้นะ ต้องรักษาวินัยยิ่งชีพ
อืมอืมอืม ค่ะ
นะนี่คือความแตกต่างกันระหว่าง
ค่ะ
System Trade กับ Auto Trade
อ๋อ แต่นี่คือ auto นะคะ
อันนี้คือ Auto
แล้วคือเราก็สามารถกำหนดได้
ใช่ใช่ใช่คราวนี้ก็ต้องอธิบายเพิ่มเติมอีก
อืม
เดี๋ยวคนจะงง พออ้างอิงวิชากราฟเทคนิคเนี่ยน้องเมย์เวลาคนใช้โปรแกรม Smart Portal เราเนี่ยจะคิดว่ามันมันเป็นเขาเรียกว่ากราฟแบบ real time
ค่ะ
นะครับก็คือราคาล่าสุด จริงๆไอไอเส้นค่าเฉลี่ยที่นำมาใช้เนี่ยนะครับ มันจะไม่ใช่เส้นค่าเฉลี่ยแบบ real time คือมันจะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่คำนวณจากสองช่วงเวลาเท่านั้นเอง
อืม
พี่จะขยายความนี้นะครับน้องเมย์
ค่ะ
ถ้าอย่างปัจจุบันนะครับ ถ้าเราอยู่กันตอนเช้าแล้วกัน เส้นค่าเฉลี่ยที่ได้เนี่ยนะครับ จะนำราคาปิดตลาดของเมื่อวานมาคำนวณ
ค่ะ
ก็คือเอาราคาปิดเมื่อวาน
อืม
แล้วก็ปิดของวันก่อนๆหน้ารวมกันไป ยี่สิบ วัน
ยี่สิบวัน
สมมุติเราใช้เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบอ่ะก็บวกกันแล้วก็หารด้วย
โอเคค่ะ
ยี่สิบ แต่ถ้าเกิดพอพอผ่านไปตลาดปิดครึ่งเช้าไปแล้ว พอตลาดเปิดครึ่งบ่าย เราจะใช้ราคาปิดของครึ่งเช้า
อืม
นับเป็นหนึ่งวันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็รวมกับอีกสิบเก้าวันของวันที่ผ่านมา
อ๋อ
รวมกันเป็นยี่สิบ
ยี่สิบ
อ่าหรือเราจะสรุปง่ายๆคือว่าไอเกณฑ์จากพวกกราฟเทคนิคเนี่ยเราอ้างอิงทุกๆครึ่งวัน
ทุกๆครึ่งวันอ๋อ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ real time อ่ะ
อืมค่ะ
อ่าทุกๆครึ่งวันนะครับมาใช้งานนั่นเองอ่าอธิบายให้เข้าใจก่อน
โอเคค่ะ อืม
นะครับคราวนี้ถัดมาที่ช่องทางขวา มันจะมีคำว่า cancel end day นะครับ ก็คือ ถ้าเราติ๊กถูกตรงนี้เสร็จปั๊บ เงื่อนไขที่น้องเมย์ตั้งไว้วันนี้
ค่ะ
เมื่อตลาดปิดตอนเย็นและมันจะถูกยกเลิก พรุ่งนี้น้องเมย์มาตั้งใหม่
อ๋อ
แต่ถ้าน้องเมย์ใจกล้ามากมั่นใจ น้องเมย์ไม่ติ๊กถูกตรงนี้เลยคำว่า cancel end day
ค่ะ
เงื่อนไขนี้จะอยู่ไปตลอดจนกว่าน้องเมย์จะไป cancel มันหรือ จนกว่าจะถึงเงื่อนไขแล้วมันทำงาน
อืม
อันนี้มีข้อดีข้อเสียไม่เหมือนกัน
โห ค่ะ
ข้อดีก็คือว่าถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่ ขี้ลืม
อืมอืม
แนะนำว่าให้เรา cancel มันทุกวันซะติ๊ก
อืมค่ะ
เผื่อว่าเผื่อว่าพรุ่งนี้เรา จะมีเกณฑ์ใหม่ๆในการตั้งดีกว่าอย่าอย่าเรียกว่าขี้ลืมเพื่อ วันนี้ฉันตั้งใจสมมุตินะครับบางคนว่าตั้งใจว่าถ้าวันนี้ราคาหุ้นต่ำกว่าแปดบาทฉันจะขาย
ค่ะ
แต่พอพรุ่งนี้ไม่ละพรุ่งนี้ถ้าต่ำกว่าแปดบาทห้าสิบฉันขายเลยดีกว่า
อืมอืมอืม
เผื่ออยากจะเปลี่ยนใจบ่อยๆ
อืมค่ะ
ก็ใช้ cancel end day
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดน้องเมย์บอกมั่นใจมาก ถ้าหุ้นตัวนี้ลงแปดบาทเมื่อไหร่ฉันจะซื้อนะ ก็ไม่ต้องติ๊กถูกตรงคำว่า cancel end day
อืม
วันดีคืนดีคนเกิดขายตกใจหุ้นตัวนี้ถึงแปดบาทมันส่งคำสั่งซื้อให้อัตโนมัติเลย
โอ้โห
อ่าบางคนมองเป็นโอกาส
ค่ะ
อ่านะครับบางคนมองเป็นโอกาสบางคนมองกลัวว่านานไปเดี๋ยวฉันลืมว่ะ
อืมอืมอืม
อ่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนละกันแต่มันก็มีประโยชน์
ค่ะ มีประโยชน์เหมือนกัน
เพราะงั้นคนใช้ต้องคิดให้ดีก่อนเอ๊ะใช้ยังไงดีนะ
<chuckles> ค่ะ
อ่านะครับ คราวนี้อธิบายเพิ่มเติมอันนี้มัน ความสามารถโปรแกรมล้วนๆเลยไอ้ข้างล่างตัวนี้คือเงื่อนไข อ่าสองสองช่องเนี้ยที่พวกเราเห็นเนี่ยนะครับมันคือเงื่อนไขว่า ถ้าราคาถึงเงื่อนไขไหนแล้วให้ทำให้ส่งคำสั่งอะไรออกไป น้องเมย์จะส่งคำสั่งอะไรออกไปนี่คือบาร์ข้างบนนะครับ
ค่ะ
อ่าก็คือเหมือนเวลาน้องเมย์คีย์ซื้อปกติยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าพี่ตั้งว่า เอส เอ็ม อ่า last มากกว่า เอส เอ็ม เอ ตอนนี้ใส่ period คือ สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าค่ะ
พี่ติ๊กคำว่า buy สมมุตินะ แล้วพี่พิมพ์หุ้น บี บี แอล แต่ไม่ได้เชียร์ซื้อจริงนะเป็นทดสอบนะครับ บีบี
ค่ะ
แอล เข้าไปพี่ใส่ก็ใส่จำนวนหุ้นหนึ่งร้อยหุ้นอ่า เสร็จแล้วตรงนี้สำคัญเลยสมมุติอย่างนี้นะครับ พี่เขียนว่าถ้าราคาล่าสุดมากกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สี่สิบเก้า วัน ให้ส่งคำสั่งซื้อหุ้นปตทหนึ่งร้อยหุ้นให้ฉันที
อืม
น้องเมย์ก็ต้องสงสัยว่าถ้าน้องเมย์จะส่งคำสั่งจริงน้องเมย์รู้ไหมว่าต้องส่งซื้อหุ้นตัวนี้ที่ราคาเท่าไหร่ ไม่รู้ถูกไหม
ไม่รู้ค่ะ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นค่าเฉลี่ย สี่สิบเก้า วันราคาเท่าไหร่
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่เราไม่รู้ราคาแน่นอนนะ ให้เรา ใช้คำสั่ง เอ็ม พี เอ็มพีคือ market price คือ
เอ็มพีคือ
ราคาตลาด
Market Price
คือว่า
ค่ะ
ไม่ว่าราคาเท่าไหร่ฉันซื้อหมด
อืม
อ่าอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พิน ปั๊บแล้วเราก็กด submit ยิงคำสั่งนี้ออกไป เห็นทีแล้วว่าเวลาจะไม่พอ
โอ้โห
เราอาจจะต้องต่อเทปสองกันเพื่อลง detail เครื่องมือ
อือหือกำลังแบบว่าต่อเนื่องเลยนะคะพี่เมธ
เยอะมาก ใช่ใช่
เรากำลังสั่งซื้อไปแล้วกำลังแบบว่า submit ไป
ยังไม่รู้ว่า match หรือเปล่าเนี่ย
อือหือ ยังไม่รู้แมทหรือเปล่าด้วยนะคะ
เออนะ
โอเคค่ะ แล้วถ้ายังไงเดี๋ยวเรามาต่อกันในเทปหน้า
อ่าเทปหน้าดีกว่า
นะคะก็สำหรับเทปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทาง efinanceThai Wisdom Gateway of Investment โปรแกรม efin smart portal แล้วก็ efin Smart Cloud นะคะ รวมไปถึง i two trade plus ด้วยนะคะ เราส่งคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับ